ท่านผู้ชมที่เคารพรัก นับตั้งแต่วันที่อินทิราติดอยู่ในถ้ำจนถึงบัดนี้ระยะเวลาใกล้ครบหนึ่งปีเต็มเธอจึงวิงวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เธอได้ติดตามหาดอกกุหลาบสีดำและเนื้อคู่ในตัวของเธอเอง ประตูถ้ำจึงได้เปิดออกนำพาท่านผู้มีเกียรติพบกับตัวตึงของเรื่องตามรักคืนใจ โอ้เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนางสาว ดำดง
ไป
เสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหม
อ๋อ
อ่างทองมีเสียงไหม
ว้า อ่างทองไม่ค่อยมีเสียงหรอกเพราะว่ามีแต่สว
สวแปลว่าอะไรครับ
ผู้ไว มานั่งอยู่นั่นน่ะเขาจะเอาแรงไหนเมื่อกี้กัน เขามาเฮ้ย เฮ้ย
จะขึ้นได้ไหมครับ
ก็ ไม่ โอ๊ย ตัวตัว ตัว ตัวแตกเลย
แม่เมื่องานไว้ครูยังสวยอยู่เลยครับ
เออ เมื่อไหว้ครูให้เป็นโอ้ยนางเอกสวยมาเลย เป็นเลยเนี่ยสองวันก็ให้มาเป็นดำดงเหมือนเดิมนี่แหละ ไม่ไหวอะวะ ป่าโมกเอ้ย เจ้าภาพอยู่ไหนเนี่ย นายขอเรื่องหรือไม่เห็นเจ้าภาพเลยอะ ฮะ โอ้แม่ซีนั่งอยู่ตรงนี้ แม่ซีนั่งอยู่ตรงนี้ แม่ซีไม่วัดจำเหรอ
จำวัดจ้ะ
จำวัดเหรอ อ๋อ งั้นร้องเพลงให้แม่ซีฟังเลยกว่าลุยเลย
โยโย โยโย โยโย
สื่อสื่อดำดงไม่ต้องมองไม่ใครเจอแสงสีสวยมากมายไม่มีบาปมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ไปหล่อเดอะเดียวมันก็เซ่เดียวเด้อ
เออ
อย่าจับมีแฟนเกี่ยวแค่ข้างกันปูกับแย่ตาคู่กับแย่ไม่สวยทั้งคนแอบกันตายแล้วก็แล้วก็ก็ก็จะไม่เห็นอย่างนี้แจกมอง
สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ปยก ยี่ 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 ยะ อู้ อะ ฮิ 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 ฮิ
บอกแล้วอย่าไหว้ครูเยอะ ให้ครอบครัวดิคือเอาอะไรมาครอบหัวให้เลยนะ อะไร หัวเป็นบ้าแล้วมั้งแต่ว่า พอครอบครัวมาหนูเป็นหนักกว่าเดิม โอ้สวัสดีครับ เจ้าภาพปะนี่
ขอบพระคุณครับ
ไม่ใช่เจ้าภาพด้วยโอ้ยมีแมงมีแมงพังให้หนูด้วยนะเนี่ยโอ้ขอบคุณครับ แต่พี่เขาไม่ใช่เจ้าภาพนี่
โอ้โหเสียงประเมินคุณพี่ครับได้แบงค์อะไรจ๊ะ
แบงค์เทาแบงค์เทาหนึ่งไปเทา
หนึ่งใบเทามาแล้ว
เออ มีใคร
มีไหมครับมีไหมฮะ
ถ้ามีนะยกมือขึ้นหน่อยนะครับ หนึ่งใบเทานับหนึ่ง
ถ้าได้อีกหนึ่งใบเทาเดี๋ยวดำดงจะแหล่ให้ฟังครับ
อ่ะ หนึ่งใบเทานับสอง หนึ่งหนึ่ง ไม่ประมูลดีกว่า นั่งเฉยก็ไป นิ่งก็ไป
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
ว่าคนที่นี่เป็นยังไง
ตีเหนียว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยอกยอกยอกก็มาดูลิเกกันเลยก็ไม่ต้องมาดูก็ไม่ต้องมาให้รางวัลก็ได้ ไม่ให้เลยเหรอ เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องให้ก็ได้ ให้จะบอกแม่ค่ะ จะบอกแม่ให้จริงพูดจริงเฮ้ย เฮ้ย อ๋อมาอีกหนุ่ม
อ้าวอ้าวอ้าว
มาอีกหนุ่มใบเทา โอ้โหขอบคุณครับ
สรุปเอ้าถ้าขึ้นมาแล้วก็ต้องไปครับสามใบเทาแล้ว
สอง
อ๋อสองสอง เอาปรบมือซะหน่อยครับคุณแม่ครับผม
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ กัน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 
วุ้ จับ จับ
รวย
ดำดงดำดงเดี๋ยวจะได้อีกหนึ่งใบเทา แต่ว่าอันนี้อวยพรให้กับแม่สสเอหน่อย
แม่
ไม่นึกไม่นึกไม่นึก
แม่แม่นึก
อวยพรให้คุณแม่หน่อยมิวสิก อีกหนึ่งใบเทามาแน่
ไหนอะแม่อะ
จ้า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 เฮ้เฮ้โอ้โหลำสวยซะไม่มีฮะ
โอ้โหแม่นึก เอามาห้อยหนึ่งใบเท้าเราเป็นสามใบเท้า
ปรบมือสักครั้งท่านผู้ชมครับ โอ้โห แม่สอสอเอครับท่านผู้ชมครับ
แม่โซโซเอ ช่างน่าโซภา จะบอกอะไรให้แม่กินอะไรเต็มปากละบอกให้เขานะบังคับมาให้กระตังกำลังเคี้ยวตุยเลยนั่นน่ะ
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
โอ้กินข้าวอยู่ขอบคุณนะแม่นะ
สวัสดีแม่ใหญ่ทางซ้ายหน่อยแม่ใหญ่
ขอบคุณแม่ยายให้รางวัลขอให้แม่นั้นสุขีโสภา
แม่เล็กแม่เล็กทางขวา
ให้แม่เล็กที่อยู่ทางขวาแม่เล็กนั้นนะให้สุขีมีแห
แม่จิ๋มก็มาแม่จิ๋มแม่จิ๋ม
ง ขอสามพันนับหนึ่ง สามพันนับสอง มีใครไหม ถ้าไม่มีจะไปเลยนะ วะ อืมมาอีกหนึ่งแล้ว
ถ้ามาอีกหนึ่งก็จัดไปเลยครับผม
พี่เล็กให้มาหนึ่งใบแดง ให้มีแรงนั่นแหละถูกแล้ว ให้ตามให้ตามสี
ให้ตามเลยนะ
อวยพรตามสี
เอาเมื่อกี้โอ้โหอวยพรเจาะเลยใบเทาเนี่ย
จอใบเทาไง
แล้วเป็นใบแดงเป็นไง
มีแรงไง ถ้ามีแรงเงี้ยถ้าอยากสุขขีสุขขังสุขพลังก็ก็เพิ่ม
อ๋อ แหมอยากอยากเห็นอ่ะ
เกือบ
ใบ
อะไร
ใบเขียวใบเขียวมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ขอบคุณพี่หมวยครับใบเขียว
โอ้ย อันนี้พี่มือไหว มาให้ไปเที่ยวโอ้ยตีเหนียวเต็งเลยนะจ๊ะ โอ้ย ใบม่วงแล้วก็มาอีกนะ พี่แอมนั่นนะให้ใบม่วงมา ขอให้พี่แอมมาสุขที่สุขข้างทาง มีพลัง โสภา ให้พี่แอมมาฮารนานา ให้พี่แอมนานาและมีแหงอยู่ดี นี่อะไรนี่อะไรพี่ทุกคนอยากได้คำพรนั่นนี่
อันนี้แบงค์อะไรครับ
เอาเดี๋ยวให้อันนี้ให้มาอวยพรให้ใคร ให้อวยพรให้ลุงฟ้าโอ้โห อันนี้สี่พี่น้องให้ห้าร้อยแล้วบอกกระซิบหน่อยอวยพรให้รุ่งฟ้า ให้มีกระตังให้พุทธพองโสภาเป็นรุ่งฟ้า จะบอกไง ลองเล่นเต้นลำละมีครบทุกอย่างโอ้ยปีหน้าละดังบ้าด้วยนะ ขอบคุณครับ
โอ้โหได้เยอะเลยครับต้องนับก่อนครับนับก่อน เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โห
เกิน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 งบเกินงบ
เกินงบที่ตั้งเอาไว้อะ
เกินงบพี่ยังเอาไว้
เท่าไหร่ครับทั้งหมดนะ
ไหน
เท่าไหร่ทั้งหมด
ทั้งหมดอืมสอง สามแมงห้าหก สองสาม สี่เฮ้ย เอาแม่นางมาให้อีกแล้ว ไอ้ตาแป๋วแววหูอะแม่นาง ให้ร้อยเดียวแล้วไม่ต้อง โอ้ย เอาเฮ้ย
อ่ะนี่นี้อันนี้แบงค์สีอะไรจ๊ะ
เอาเลย เนี่ย แบงค์สีม่วงของพี่ปุ๋ยสีแดงและกระนุยหนุ่ย ของพี่ตูน ขอให้พี่ปุ๋ย สมบูรณ์ขอให้พี่ตูนละมีแหงต่อไป
ใครให้แบงค์ร้อยก็จะสั้นๆหน่อยครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
นับคนแต่เพิ่งให้เพิ่ม
อ่ะนับนับนับก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งให้เพิ่มนะฮะเดี๋ยวขอนับก่อนครับ
สามหนึ่ง สามไม่ห้าบุ
สามใบเทา
เก็บไว้ในใจ
เก็บไว้ในใจ
ไว้ ในใจ อันนี้ม่วง สามหนึ่งสองสาม แปด แปด แปดเก้า เว้ย
ทั้งหมดได้เท่าไหร่ครับ
แบมพันหายไปไหนอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
แบมพันมาไหนหนูได้อ่ะ
เมื่อกี้ยังถือแบบ
นี่ พันสอง
เมื่อกี้ยังถืออยู่เลย
พันสอง อันนี้มันเป็นสอง
ลองย้อนภาพดูใหม่สิ
ยี่สิบสาม อันนี้หนึ่งหนึ่งสอง สาม ร้อยพันเนี่ยเก็บไว้ในใจ ปึ๊บ สามสามสี่ ห้า หัว พันสอง
เมื่อกี้คุณได้เกือบห้าพันใช่ไหม
มัมพันไม่พันมาไหนวะ
ก็เอาไว้ไหนแล้ว
เอาไว้ในใจ น้องพาไว้ในใจ แล้วจะเอาเป็นพันไปฝากแฟน แล้วจะไปบอกแฟนเราว่าเราได้รางวัล
เอาไปให้ผู้ชายทำไมเล่าตังเราก็เก็บไว้สิ
เอาไปให้ดู รักเขา เฮ้ยเฮ้ย เอานับแล้วว่า อันนี้ อันนี้ให้หนูไปฝากใคร ดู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  โอเค มาเดี๋ยวจะเอาไปให้เอง เดี๋ยวลองเอาไปลงทุน มานะ เดี๋ยวไปหาแฟนก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ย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 อวยพรก็อวยพรแล้วจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพื่อ
เดี๋ยว
ไอ้ไม้ลิง
จะไปก็ไปได้ แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
ครับฟังกดไปเลย ตลกตาลกมากค่ะทุกคน
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้